ถามว่า แล้วก็พร้อมตอบได้เลยครับท่าน เชิญครับ
เหมือนกับอาการของลมพัดปลิวออกไปอะค่ะหนูไม่แน่ใจว่าคืออะไร ตอนแรกมันมีมีอาการเหมือนเป็นไส้นะมันกดอยู่ตรงท้องเราแต่ว่าพอลุงตีระฆังปั๊บอันนี้ก็คือเหมือนกับมันไหลไปเหมือนกับโดนพัดพัดปลิวออกไปอะค่ะ
คำถามมีว่าเหมือนเป็นลักษณะถูกสะกดจิตไหมครับ
เหมือนประมาณนั้น ไม่ค่ะ
เหมือนกับที่ผู้คนพูดในแต่ละสดแต่ละแห่งว่าเป็นเรื่องราวของจิตวิทยาไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั้นถามว่ามันคืออะไรครับ
หนูถามว่าคืออะไรเหมือนเป็นจะหนูไม่รู้ว่ามันจะพูดคำว่าอะไรอะค่ะ
ลุงพูดเรื่องพลังงานถ้าฟังลุงมาตลอดลุงพูดเรื่องของพลังงานมีกี่อย่างครับ
แต่ไม่ อืมเหมือนกับเหมือนลุงส่งพลังงานมาให้หนูอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกของหนูหนูเป็นอย่างนั้นนะคะแต่แต่ถ้าเรื่องสะกดจิตหนูว่าไม่ใช่นะคะหนูหนูไม่แน่ใจว่าถูกไหมคะคำพูดนี้
ถ้าอย่างนั้นคำว่าถ้าจะอธิบายเรื่องสะกดจิตควรจะอธิบายว่าไงเห็นเขาสะกดจิตกันหรือเราก็ไม่เคยพอเข้าใจ
หนูก็ไม่เคย
อธิบาย
ไม่เคยค่ะ
อธิบายพอจะมีร่องรอยคำว่าสะกดจิตได้ไหมครับมันคืออะไร
สะกดจิตน่าจะต้องนอนหลับไหมคะแล้วก็ใช้
โอเคจบ จบถูกต้องแล้วครับสะกดจิตนี่คือเขาทำให้เราหลับ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่เราคุยตลอดแปลว่ามีสติตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
จึงก้าวข้ามคำว่าสะกดจิตโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ
ลุงพูดจาทั้งหมดถามว่าอ้อโลมปฏิโลมไหมครับ
ไม่ค่ะ
แปลว่าไม่ใช่จิตวิทยาแง่แง่
ไม่เลยค่ะ
หากแต่เป็นอะไรถ้างั้น
เหมือนกับเป็นการพูดสอบถามว่าอาการเราเป็นยังไงเหมือนกับผู้รู้ค่ะ
เอาเป็นว่าลุงอธิบายกันแล้วกันหากแต่เป็นเรื่องราวของจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตครับท่านจิตที่ว่านี้ต้องบริสุทธิ์เท่านั้นไม่ใช่จิตมีสมาธิ
เพราะว่า ค่ะ อืม
ไม่ใช่จิตเป็นสมาธิตามตลาดสดตลาดแห้งที่เคยได้ยินกันมา
อ๋อ
อันนี้มันจิตบริสุทธิ์ล้วนๆเลย ถ้าเป็นพลังงานก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์นั่นเองครับ ถ้าพูดเรื่องพลังงานลุงพูดพลังงานสองคำ บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์เท่านั้นครับท่าน
ค่ะ
ฝั่งคุณ พลังงานไม่บริสุทธิ์นั่นแหละฮะมันก่อตัวในท้อง
อืม
บัดนี้ได้ถูกพลังงานที่บริสุทธิ์ได้คลีนเคลียร์ให้เป็นที่เรียบร้อยถามว่า ได้รับเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับจากเจ็ดสิบเมื่อกี้นี้ที่มันเหลือสามสิบนั้นหมดไหมสามสิบที่ว่านี้ครับเชิญครับ
ในขณะนี้หนูว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วค่ะ
อย่าลืมนะงานเราตอนนี้มันงานทางด้าน มหาชนนะครับ
คือในกรณีตอนแรกหนูคิดว่าตอนแรกมันตอนที่ลุงยังไม่ได้ตีอันหลังเนี่ยมันยังกองอยู่ แต่พอลุงตีระฆังอันหลังเนี่ยมันเหมือนกับ ไหลออกไปหรือเหมือนปลิวออกไปอะค่ะ เหมือนพลังงานไหลออกไปอะค่ะ หรือถ้าจะเปรียบเป็นใบไม้ก็เหมือนใบไม้ปลิวออกไป อย่างเงี้ยหนูมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ
เข้าใจได้ครับ ผมเกรงว่าผู้คนที่ติดตามลุงหงอกเวลานี้มัน รวมประมาณสักล้านกว่าคนนะล้านกว่าชีวิตนะครับ คำพูดเราสองคนเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องตรงจริงตามความเป็นจริง มันเหมือนกับเรากำลังสองคนกำลังหลอกลวงหรือว่าล่อลวงทำให้คนล้านกว่าคนนั้นได้เป๋ไป ผมจะระวังมากเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอย่าลืมว่าเรากำลังทำงานเป็นตัวแทนของมนุษยชาติอยู่ในขณะนี้เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้ใหม่จริงๆครับท่าน
ค่ะ แต่อันนี้ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับเรานั่งสมาธิ
นะ
อย่างที่ลุงหงอกพูดเมื่อกี้นี้หนูก็นั่งสมาธิมาบ้างแต่แต่แต่มันมันแยกกัน มันแยกระหว่าง สมาธิกับ กับพลังงานบริสุทธิ์ตัวที่ลุงลุง ลุงส่งให้หนูเนี่ย
ครับ ขอให้เป็นต้นสนต้นหนึ่งกันแล้วกันเกิดขึ้นในแผ่นดินโลกสยามแห่งนี้แล้วนะ
อ่า
ขอให้เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นหลักเป็นแกน ถ้าหากว่าจะนำไปเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปัน ลุงบอกไว้เสมอว่าห้ามเชื่อ นะครับ จะไปบอกใครก็ตามที่อย่าเชื่อนะสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังประมาณนั้นแหละครับ อย่าไปบอกเขาเชื่อฉันนะฉันผ่านมาแล้วไม่เอาครับ
ค่ะค่ะ
อืมห้ามเด็ดขาดคำนี้
ได้ค่ะ
อืม
หนูจะให้เขาลองดูด้วยตัวของเขาเอง
ครับนั่นรู้สึกว่าเป็นต้นสนต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ถามว่าต้นไม้ต้นที่ว่านี้อยู่จุดไหนของประเทศไทยครับ
<laughs> ของหนูอยู่โคราชค่ะ
ดีมากนึกว่าจะตอบไม่ได้ อยู่โคราชบ้านเองเมืองย่าโมเมื่อวานนี่เห็นควายวิ่งข้ามร่อง
ค่ะ <laughs>
มีควายฝูงหนึ่งวิ่งข้ามร่อง เหลือบตาไปเห็น อวัยวะเพศเรียมแดงแดงไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ <laughs>
<laughs> โอเคไหม
หนูรู้สึกว่าค่ะลุงหงอกก็อยู่โคราชด้วยหรือเปล่าคะ
ของลุงนะจากกรุงเทพ
ค่ะ
เลี้ยวขวาสระบุรี เลยไปหมดจนกระทั่งถึงโขงเจียมครับท่าน
อ๋อค่ะ
ก็แปลว่า เป็นทางผ่าน
ค่ะ
อ่าอย่าไปคิดว่าเป็นที่นั่นที่นี่มันก็คือแผ่นดินใบเดียวกันนี่โลกใบเดียวกันเนี่ยเราอยู่ท่ามกลางของอากาศแบบเดียวกันเนี่ยครับแต่สำหรับลุง
ค่ะ
พลังงานบริสุทธิ์นี่เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นมันจึงมีพลานุภาพมากในการที่จะทำให้ตัวร่างกายคุณสามารถที่จะปรับหรือสั่นสะเทือนได้ด้วยคลื่นเสียงที่ลุงเคาะเป้งนี่แหละครับท่าน
ถ้าในหนูขออนุญาตถามอีกข้อหนึ่งนะคะลุงก่อนที่หนูจะ จะจะออกไปเนี่ยคือถ้าถ้าเราฟังทุกวันเนี่ย สามารถที่จะแก้สิ่งไม่ไรละเอ่อบางสิ่งที่พลังงานไม่บริสุทธิ์เนี่ยในในร่างกายเราเนี่ย ได้ไหมคะถ้าเราเราฟังเสียงระฆังของของลุงทุกวันอย่างเงี้ย
อย่าให้ลุงตอบเลยครับลองตอบเองสิครับว่า
ค่ะ
คิดว่าอย่างไรเชิญครับ
หนูหนูก็บอกกับครอบครัวว่า หนูพยายามบอกกับเขาแล้วนะเขาอาจจะเชื่อไม่เชื่อหนูไม่รู้แต่ว่าหนูบอกว่าให้ฟังสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่ ที่จะช่วยได้ แต่แต่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจแต่แต่หนูพยายามหนูพยายามให้เขาฟังทุกคน หนูจะพยายามส่งส่งเสียงเอาเอาเสียงของลุงเนี่ยไปให้คนอื่นฟังตลอด อย่างน้อยๆถึงเขาไม่รู้แต่เขาก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้าไปในในในร่างกายของเขาเนี่ย
คำถามมีว่า
ที่นี่
ส่วนตัวฝั่งคุณนั้นน่ะ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับคำพูดเมื่อกี้นี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
และร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะมันจะขจรกระจายก็มันไปเองครับ นะ
หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรามีนะของลุงมีเต็มร้อยเกินต่างหากลุงพูดประจำคำนี้ มันจะขจรกระจายก็มันไปเอง เป็นบุญของแผ่นดินสยามแห่งนี้อย่าลืมว่า ขอให้เป็นแผ่นดินพุทธบูชานะจ๊ะนะจ๊ะ
ขอบคุณลุงมากมากเลยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะงั้นหนูก็รบกวนคุณลุงแค่นี้นะคะ
ปรารถนาดีร่วมกัน
รู้จักได้ยังไง
รู้จักลุงนี้ได้โดยวิธีไหนครับ
TikTok ค่ะหนูติดตามลุงมานานแล้วค่ะ
คำว่า TikTok เป็นภาพรวมใหญ่กว้างแล้วเจาะลึกเข้ามา TikTok กว่าจะมาเจอหน้ากันคุยกันตรงนี้เจาะโดยวิธีไหน
หนูก็มาตามที่ YouTube หนูเจอที่ YouTube หนูก็เข้ามาอีก หนูเจอลุงที่ไหนหนูเข้าทุกที่ แล้วหนูก็ไปเขียนคอมเมนต์ว่า หนูจะตามลุงไปทุกที่ หนูเขียนทุกที่ที่ที่หนูเจอลุงค่ะคำนี้หนูจะเขียนตลอด หนูจะตามลุงไปทุกที่
สุดท้ายไม่ได้แจ็คพอตได้ไงมาคุยกันตรงนี้แจ็คพอต
หนู แจ็คพอตตรงที่ว่าหนูตกใจตรงที่ว่า อยู่ดีๆเขามาเขียนอันนี้ให้หนู หนูก็อ้าว นี่คือรหัสลับเนี่ย หนูก็เลยลองมาด้วยหนูเอ้ยนี่คือรหัสลับหรือเปล่า หนูก็เลยลองไป ไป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 ทำดูก็เลยเข้ามาถึงตรงจุดนี้ได้หนูก็ยังงงๆอยู่อะค่ะ
อืม